สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องมโหสถบัณฑิต ตอนที่ยี่สิบ อย่าบอกความลับแก่ใคร นรชนใด บอกความลับแก่คนอื่น นรชนนั้น จัดเป็นคนโง่เขลา นับวัน จะต้องเสื่อม โดยไม่ต้องสงสัย เพราะ โทสาคติ โมหาคติ ภยาคติ และ ฉันทาคติ ผู้ใดปากพล่อย นับเข้าในพวกอสัตบุรุษ ชอบกล่าวถ้อยคำ ที่ประชุมชน นักปราชญ์ เรียกผู้นั้นว่า ผู้มีปากชั่วร้าย คล้ายอสรพิษ ควรเว้นคนเช่นนั้น เสียให้ห่างไกล การที่ชีวิตจะปลอดภัย จากภัยทั้งหลาย ในสังสารวัฏนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เรา ต้องเป็นผู้ ที่ไม่ประมาทในการสั่งสมบุญบารมี ยึดพระรัตนตรัยเป็นสรณะ หมั่นตรึกระลึกนึกถึง พระรัตนตรัยตลอดเวลา ทำใจให้เข้าถึง และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับ พระรัตนตรัยให้ได้ และควรจะนำความรู้ที่เกิดขึ้นจากการเข้าถึง พระรัตนตรัย ไปทำหน้าที่ ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร เป็นแสงสว่างแก่โลก นี่คือหัวใจของการสร้างบารมี ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของการเกิดมาในภพชาตินี้ หากพวกเราทุกคน เป็นผู้ที่เอาจริงเอาจัง ในการปฏิบัติธรรม ชีวิต ย่อมจะคุ้มค่า สมกับที่ได้เกิดมาพบ พระพุทธศาสนา มีวาระพระบาลีใน ปัณฑรกชาดกความว่า นรชนใด บอกความลับแก่คนอื่น นรชนนั้น จัดเป็นคนโง่เขลา นับวันจะต้องเสื่อม โดยไม่ต้องสงสัย เพราะ โทสาคติ โมหาคติ ภยาคติ และฉันทาคติ ผู้ใดปากพล่อย นับเข้าในอสัตบุรุษ ชอบบอกถ้อยคำที่ประชุมชน นักปราชญ์เรียกผู้นั้นว่า ผู้มีปากชั่วร้าย คล้ายอสรพิษ ควรเว้นคนเช่นนั้นเสียให้ห่างไกล เรื่องมโหสถบัณฑิตในตอน นี้เป็นเรื่องของ ความลับว่า ควรเปิดเผยความลับแก่ใคร ไม่ควรเปิดเผยความลับแก่ใครบ้าง เมื่อพูดถึงความลับหมายถึง เป็นสิ่งที่ไม่ควรแพร่งพราย เพราะ มีคนอื่นรู้และแพร่งพรายขยายออกไป อาจเป็นผลเสียย้อนกลับมา เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ และอาจเป็นผลร้ายถึงชีวิต แม้ความลับไม่มีในโลก แต่เมื่อยังไม่ถึงเวลา ก็ไม่ควรบอกใคร ให้รู้ไว้เฉพาะตนเท่านั้น ให้รู้ผู้รู้และสอนด้วยว่า มิตร เทียมไม่ควร จะให้รู้ผลสำคัญ อันลึกลับ ถึงเป็นมิตรแท้ แต่เป็นคนโง่ หรือมีปัญญาแต่ประพฤติ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ก็ไม่ควรจะให้รู้ความลับเช่นนั้นเช่นกัน สำหรับเรื่องของมโหสถบัณฑิตนั้น อาจารย์ทั้งสี่มีเสนกะบัณฑิต เป็นหัวหน้า แม้จะถือตนเองว่าเป็นบัณฑิตแต่จิตใจนั้น เป็นยิ่งกว่าคนพาล เพราะคอยแต่จะหาประโยชน์ใส่ตน หาโทษให้คนอื่นที่ผ่านมา อาจารย์ทั้งสี่ต่าง หาทางกำจัดมโหสถตลอดเวลา ไม่เคยประกอบความเพียรไม่เคยประกอบความสำเร็จ อีกทั้ง ยังได้รับความเจ็บปวดทั้งกาย และใจอีกด้วย การกระทำของคนพาลนั้น เปรียบเหมือนการถ่มน้ำลายรดฟ้า ปาทุลีทวนลม สิ่งนั้นย่อมจะกลับมาตกต้อง ตนเองทั้งสิ้น วันหนึ่งอาจารย์ทั้งสี่ท่านได้ปรึกษากันว่า จะหาทางกำจัดมโหสถ ด้วยการกล่าวล่วงถามว่า ควรบอกความลับแก่ใครมโหสถบอกว่าไม่ควรบอกความลับแก่ใครเลย เก็บไว้จนกว่า การงานจะบรรลุผล เมื่อรับฟังคำตอบแล้วอาจารย์ทั้งสี่ ต่างไปทูลยุยงพระราชาว่า มโหสถคิดกบฏ ต่อราชสำนัก พระเจ้าวิเทหราชยังไม่ยอมเชื่อ เพราะเคยหลงเชื่อบัณฑิตทั้งสี่ เกือบทำให้ต้องประหารมโหสถโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เสนกะ เห็นพระราชา ไม่ทรงเชื่อ ก็เพชรทูลให้ลองตรัสถามมโหสถดูว่า มโหสถกล้าที่จะบอกความลับ ของตนแก่ใครบ้าง วันรุ่งขึ้นเมื่อบัณฑิต ทั้งห้า มาประชุมพร้อมกัน พระราชาได้ตรัสถามว่า ควรเปิดเผย ข้อความที่ควรติเตียน หรือควรสรรเสริญ อันเป็นความลับแก่ใครบ้าง เสนกะ ซึ่งวางแผนไว้แล้ว รีบกราบทูลว่า สหายใดเป็นที่พึ่ง ของเพื่อน พูดถึงความทุกข์ยาก บุคคลควรเปิดเผยข้อความที่ควรติเตียน หรือควรสรรเสริญ อันเป็นความลับแก่สหายนั้น กุสุปะ ทูลว่าควรเปิดเผย แก่น้องชาย กามินทะ ทูลว่าควรเปิดเผยแก่ลูกชาย เทวินทะทูลว่าควรเปิดเผยความลับ แก่มารดา พระราชาได้รับคำตอบจากบัณฑิตทั้งสี่แล้ว ทรงหันมารับฟังคำตอบจากมโหสถบ้าง เนื่องจากมโหสถยังไม่ทราบแผนการมาก่อน จึงกราบทูลไปตามตรงว่า การซ่อนความลับไว้เป็นการดี การเปิดเผยความลับไม่ดีเลย บุคคลผู้มีปรีชา เมื่อความปรารถนายังไม่สำเร็จ ก็พึงอดกลั้นไว้ ครั้นความปรารถนาสำเร็จแล้ว พึงกล่าวตามสบาย พระราชาทรงสดับเช่นนั้น รู้สึกขัดเคืองพระทัย เพราะคำตอบเช่นนั้น ได้สะกิดพระทัยของพระองค์ว่า มโหสถคิดก่อการกบฏอย่างแน่นอน ฝ่ายมโหสถบัณฑิตสังเกตเห็นกิริยาของเสนกะ และพระราชา ก็รู้ว่าอาจารย์ทั้งสี่นี้ ได้ยุยงให้พระราชา กำจัดตน เมื่อเสร็จงานในราชสำนักจึงทูลลาออกไปก่อน เพื่อจะจับพิรุธของอาจารย์ทั้งสี่ให้ได้ โดยเข้าไปหลบซ่อนอยู่ใต้ถังข้าวสาร เพราะทุกวันหลังจากเข้าเฝ้า อาจารย์ทั้งสี่ จะไปนั่งปรึกษาหารือกันถึงกรณียกิจ บนถังข้าวสารใกล้ประตูพระราชนิเวศนั้น จากนั้นจึงได้แยกย้ายกันกลับบ้าน ฝ่ายอาจารย์เสนกะ ได้ทูลยุยงพระเจ้าวิเทหราชให้ตายใจยิ่งขึ้นว่า มโหสถจะก่อกบฏแน่นอน ทำให้พระราชา ทั้งทรงหวาดกลัวและทรงกริ้วมโหสถหนักยิ่งขึ้น ถึงกับหมอบมอบพระขรรค์ให้อาจารย์เสนกะไปฆ่ามโหสถ เมื่อได้พระขรรค์แล้ว อาจารย์เสนกะ ตั้งใจว่ารุ่งเช้าทันทีที่มโหสถเดินเข้ามาในราชสำนัก ตนจะเอาพระขรรค์ ตัดคอมโหสถทันที และให้แห่ประจานไปทั่วเมือง หนามทิ่มแทงใจของตน จะได้หมดไปเสียที เมื่ออาจารย์ทั้งสี่เดินออกมาจากราชสำนัก ด้วยความสบายอกสบายใจ ต่างมานั่งสนทนา กันบนถังข้าวสาร ใบนั้นตามปกติ เสนกะ ได้บอกความลับของตนแก่อาจารย์ทั้งสามว่า ตนได้หลับนอนกับหญิงแพทยาคนหนึ่ง แล้วฆ่านางทิ้ง เพื่อแย่งชิงเครื่องประดับจากนาง ตนไม่เคยบอกใครเรื่องนี้แก่ใคร ยกเว้นสหายคนหนึ่งเท่านั้น ฉะนั้น ตนจึงกล่าวว่า ควรบอกความลับแก่สหาย ฝ่ายกุสุปะ ฝ่าย ปุกุสะบอกความลับของตนว่า ข้าพเจ้า เป็นโรคเรื้อนที่ขา แต่ได้เอาผ้าพันขาไว้ พระราชามักจะบรรทม บนขาของข้าพเจ้าเป็นประจำ หากพระราชารู้เรื่องนี้ คงประหารชีวิต ข้าพเจ้าอย่างแน่นอน ยกเว้นน้องชายของข้าพเจ้าแล้ว คนอื่นไม่มีใครรู้เลย ฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงบอกว่าควรบอกความลับแก่น้องชาย ฝ่ายกามินทะมีความลับที่ไม่เคยน้อยหน้าคนอื่นเหมือนกัน ความลับมีอยู่ว่า ในวันอุโบสถข้างแรม ยักษ์ชื่อ นรเทพจะมาเข้าสิง กามินทะ ทำให้ร้องเหมือนหมาบ้า ควบคุมสติสัมปชัญญะไม่ได้ ลูกชายรู้ว่าถึงเวลาที่ยักษ์จะมาเข้าสิงพ่อ ก็จะจับกามินทะ นอนในห้องเล็กๆและปิดประตูจากนั้น ว่าจ้างให้คนมาเล่นมหรสพ เพื่อให้เสียงของมหรสพกลบเสียงเห่าหอนของตน เทวินทะบอกความลับของตัวเองบ้างว่าข้าพเจ้า ลักเอามงคลมณี รัตนะ มาให้แก่มารดา และบอกมารดาว่าอย่าให้ใครรู้ถึงเวลาข้าพเจ้า จะเข้าไปเฝ้าพระราชา นางก็ให้มงคลมณีรัตน์แก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจของมงคลมณีรัตน์นั้น เมื่อเข้าไปราชสำนักพระราชา จึงมักตรัสกับข้าพเจ้าก่อนไกลๆแล้วพระราชทาน กหาปณะมากมายแก่ข้าพเจ้า ถ้าพระราชาทรงทราบอานุภาพ มณีรัตน์นั้น และรู้ว่าข้าพเจ้าขโมยไปใช้ ศีรษะของข้าพเจ้า คงหลุดจากบ่าเป็นแน่ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้า จึงบอก ควรบอกความลับแก่มารดา เมื่ออาจารย์ทั้งสี่เปิดเผยความลับของกันและกัน แล้วต่างกำชับกันว่า อย่าได้นำไปเล่าให้คนอื่นฟัง เพราะมันหมายถึงชีวิตทีเดียว รุ่งขึ้น จะได้ฆ่ามโหสถ จากนั้นพากันลุกขึ้นแยกย้าย หันกลับบ้านโดยไม่รู้ว่า ความลับของตนได้ถูกเปิดเผยแล้ว มโหสถแอบฟังความลับของอาจารย์ทั้งสี่ และลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น พลางตั้งใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องสั่งสอนอาจารย์ ผู้มัวหลงไหล ในยศตำแหน่งเหล่านี้ให้เข็ดหลาบ ไม่ให้ใครเอาเยี่ยงอย่างอีกต่อไปอีก และที่ผ่านมาตนต้องประสบชะตากรรม อันโหดร้ายแทบเอาชีวิตไม่รอด เพราะอาจารย์ทั้งสี่นี้ การได้อยู่ใกล้คนพาล นำแต่ความทุกข์มาให้เช่นนี้นี่เอง คิดดังนั้นแล้วก็ออกจากที่ซ่อน กลับไปนอนพักผ่อน เหมือนไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติเกิดขึ้น ส่วนมโหสถจะพ้น จากการลอบสังหารและมีชัยชนะ ต่ออาจารย์ทั้งสี่ ด้วยวิธีการอย่างไร ไว้ติดตามกันในตอนต่อไป ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ